สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ รถเมล์เบรกแตกโชเฟอร์ตัดสินใจ เลี้ยวชนเสาไฟฟ้าพังเละเจ็ดขวบนั่งเบาะหน้าเจ็บนะครับ เมื่อเวลา สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าห้าเก้า ร้อยตำรวจเอกชัยวุฒิสุขใสพนักงานสอบสวนสน.ท่าพระรับแจ้งอุบัติเหตุรถประจำทางชนเสาไฟฟ้า มีผู้บาดเจ็บบริเวณปากซอยเพชรเกษม สิบแปดทับหนึ่ง ถนนเพชรเกษมแขวงท่าพระเขตบางกอกใหญ่กทม จึงรุดไปตรวจสอบนะครับที่เกิดเหตุพบรถประจำทาง ร่วมบริการสีชมพูสายหนึ่งสี่เจ็ดทะเบียน หนึ่งหนึ่ง หกเจ็ดเก้าสาม กทม วิ่งระหว่างการเคหะธนบุรีเดอะมอลล์ท่าพระของบริษัทวิริยะวงศ์รถร่วมบริการชนเสาไฟฟ้าหัก หม้อแปลงไฟฟ้าหล่นลงมาบนถนน สภาพรถด้านหน้ายุบกระจกแตกมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นเด็กอายุเจ็ดขวบหนึ่งราย ถูกนำส่งโรงพยาบาล รักษาตัวที่โรงพยาบาลพญาไทสาม สอบสวนนายต้นธการจันมาอายุสามสิบห้าปี คนขับให้การว่าก่อนเกิดเหตุ ขับรถรับผู้โดยสาร ออกจากท่ารถที่เดอะมอลล์ท่าพระ มีผู้โดยสาร ห้าถึงหก คน ระหว่างที่รถวิ่งมาถึงสะพานข้ามคลองบางไผ่ จู่ๆเหยียบเบรกแล้วหยุดรถไม่ได้ ประกอบกับข้างหน้ามีด่านตรวจ จึงตัดสินใจหัก รถ ให้ชนเสาไฟฟ้าก่อนถึงด่านตรวจ สำหรับผู้โดยสารที่ได้รับบาดเจ็บเป็นเด็กที่นั่งอยู่เบาะหน้า เบาะนั่งหน้ารถพอดีนะครับโดยได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อมือซ้าย